เอ้า อุ้ยลิปเลิศอ่ะลิปน่ารักอ่ะ
ดีฉันเอามาลองก่อนถ้าดีเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
อะไรหรอ
ที่ปิดหัวเหม่งแต่ดีเดี๋ยวซื้อให้ตัวหนึ่งดีกว่า แต่มีแต่สีดำกับน้ำตาลนะ
เกินไปนะ
ออคอจมูกพุ่งมาก
พุ่งยังข้างหลังเลยป่ะ ห้าอันค่ะ มา ดี เอ็ม กับไอคิวเร็ว
เดี๋ยว TikTok ปิว
ก็พี่บุ๋มป้ายยา
เดี๋ยว TikTok ปิว
ไม่ปิวเราไม่ได้หลายแค่
นั่นแหละ หาทำ
น่ารัก เป็นพวงกุญแจด้วย
มันยิ่งละเอียดอ่อนอยู่
เลิศว่ะ พี่บุ๋มคือโซเลิศอ่ะ อ๋อไอคิวเสร็จแล้ว เก็บข้าวเก็บของพร้อมหลอกอุก
ชิวชิมชิมไปไหนละนี่นี่ชิม
ใส่สร้อยบ้างดีกว่า
อร่อย ชิม
โอ้ย อืม
อร่อยปะ
อืม
อร่อยว้าวแบบ
อืม
มันได้เนื้อมันอะ
อร่อยอ่ะ
จริง
ว้าวฮานะ เหมือนสาลี่เลยอ่ะ โน่ เหลือสองชิ้นเองอะ มันให้น้อยเหมือนกันเนาะ พี่บุ๋มคือคนที่ซื้ออ c เซสซอรี่ได้ตลอดเวลา I love
ฉันมีแผนอยู่ในหัว
ว่า
ว่าฉันจะพยายามมาใช้อ c เซสซอรี่แบบ อย่างนี้
ยังไง
แบบไม่เป็นแบรนด์เอาเป็นแบบแฟชั่น
อ่า
มันน่ารักดีฉันก็เลยซื้อเยอะเพราะว่าเวลาไลฟ์บางทีก็คิดว่าเออนี้เดี๋ยวไปใส่ในไลฟ์ไง
อืม เข้าใจเรื่องละ เขาทำกันบ้านนะ หวีหนู
คือพูดพูดจาเหมือนคนแบบคอยประชดตลอดเวลาปะ
พี่บุ๋มคิดไม่ดีหรือเปล่าหนูไม่ได้ประชดอะไรเลย
มีมีอะไรตัดได้ปะ
อคติหรือเปล่า อะไรหรอ
มีอะไรตัดได้ไหมพี่พีทมา
ที่ ที่กันคิ้วไง
ตัดให้หน่อยดิ นี่บี คิวแกล้งหนูอ่ะ
อ๋อ ชอบฟ้อง
พี่พี่ดูชุดหนู
อ่ะ ไหนอันตัดอะไรอ่ะ
นี่
ไหนอ่ะ
นี่
อะไรวะ อ่า
<coughs> พี่พี่ดูชุดหนู
อืม พี่พีสามโมงแล้วยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย พออ่ะ
สาวไม้สาวฮอตหิมะละลาย
จริงหิมะละลายหมดแล้ว
อวยเก่งมาก
หิมะละลายหมดแล้วอ่ะ ไม่ดีนะเมื่อคืนได้เห็น ตื่นเช้ามาไม่มีหิมะแล้วอ่ะ หวีไอคิวไปไหนแต่ว่าพี่บุ๋มเห็นปะ ใครกินหวีไป
พี่จะไปแล้วเหรอ โอเค
ผมแห้งมาก
ขอบคุณค่ะ หนูเปลี่ยนแบบนี้ สวัสดีค่ะ
อาลืมเติมไฟเสน่ห์เหรอ
ร็อกปะ ร็อก
เฮ้ย ทำดีๆเราเป็นดารา คำรามทำไม
ร็อก ถ้าสาวร็อกมันต้องร็อก อย่างนี้ปะ
เฮ้ย
เอ้ย ต่างหูมีไหม ไม่ได้ซื้อต่างหูอ่ะ
หน่อย
น้อยอ่ะ อ๋อหนูเอาต่างหูมา เฮ้ยมันต้องมีดิอุ้ยรำคาญตรงเข็มขัดอ่ะ ฟังโหโห
ฟังนะคือเรื่องเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเธอจะพ้นตลกกันเลยแล้วฉันก็เลิกกันเลย แต่ฉันที่ตลาดเออฉันเลื่อนละ เรื่อยๆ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 ฉันไปเลยตุ้มเธอจะเปิดแล้ว
ไม่มี ไม่ได้ซื้อต่างหูมาคิว
ไปไหมจ้า
คิวขยายแหวนให้หน่อยดิ
ทำไงอ่ะ
เออได้ละ
อืม
ใส่อันเดียวดีกว่าสร้อยเยอะไปเยอะแยะไปหมดเลยรำคาญละ
เนาะ
คิวผมฉันตรงอยู่ปะ
ตรงแต่หนูว่าไม่ตรง
ดูดีๆดิ
ตรง
คิวพูดดีๆดิ
ตรงจริงๆ เนี่ยพี่บุ๋มชอบทำให้หนูดูแย่แต่คนหาว่าพูดไม่นี่ก็มันตรงอ่ะ
ติคิวยังไม่ได้มองมาด้วยซ้ำ
หนูบอกพี่บุ๋มพี่บุ๋มมีตาหลังเหรอ หล่อน
คิว
หล่อนมีตาหลังเหรอ
คิวยังไม่มองด้วยซ้ำอ่ะ
ฉันมองแล้วมันตรงมามาดู
แล้วทำมาเป็นเอ้ยซื้ออันเดียวกันทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วเข้าร้านเดียวทำไมไม่ได้จะ
แล้วซื้ออันเดียวกันทำไม
มันสวย ใส่เหมือนกันปะล่ะ
ไม่ ขายค่ะ
มันสวยแล้วมันถูกขายเลย ขอร้องนะถ้าพี่บุ๋มไม่อยากให้หนูซื้อตามพี่บุ๋มเลือกอันแพงค่ะเพราะอันนี้มันถูก มันหมื่นวอน พอเห็นเป็นหมื่นสามไม่ซื้อและ หมื่นวอนเท่านั้นแหละ อุ้ยฉันอยากทำคลิป TikTok ให้หล่อนด้วยอะว่าแบบ หมื่นวอนซื้ออะไรได้บ้าง แต่คือเวลาไม่เหลือเลย ไม่มีเวลาเหลือ
ไม่ได้อยู่เป็นเดือนเนาะ
มันไม่เข้าอ่ะอีเจ หน่อย
อะไรไม่เข้า
สร้อยอ่ะเข้าปะ หรือได้อยู่
ต้องดูตัวข้างนอกโอ้โหเขาชอบเยอะๆเนอะดูนี่อะไรเข้ากันก่อน
ไม่มีข้างนอกแล้วใส่แค่นี้เลย จะหนาวปะ
เสื้อคลุมไหม
ไม่มีแล้วมีแค่เอาเอา
ตัวที่มา
เอาที่มาของพี่บุ๋มมาเหรอ
ตัวไหน
มีแค่อันเอาแค่นี้มาเลย
หนาว พูดคำเดียว
คุมไปใหม่จบ
แล้วมันติดขนเสื้อดำ
เป็นไรหรอ
ยังไงก็หนาว
นี่เราเสื้อคลุมอะไรจริง
อ๋อแต่ถ้าไปเดินห้างก็ได้อยู่
ก็เอาไปด้วยจบเดี๋ยวหนาวตอนคืนอีก สั่น
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้กลับมาเนอะ กินป่ะ Energy อ่ะ
เอามาดิ มาเอาแอบกินไปแล้วเหรอ
ยัง
Energy
คิวยังไม่ได้กิน
อ๋อ Energy หล่อนล้นมา
นอนขนาดนี้ไม่ล้นก็แย่แล้ว
คือเมื่อวานแทบจะไม่คุยกันเลยค่ะทุกคน เหนื่อย เมื่อวานแบบ เงียบอะเดินแบบพี่บุ๋มไม่ไหวแล้วเรากลับกันเถอะปกติจะไม่บ่นอะ แต่วันนี้มันเมื่อวานมันไม่ได้จริงๆอะ เรากลับกันเถอะ มันไม่ไหวแล้ว เออมันก็จะยัวเยอะอ้วนอะ โอ้ย I can be
หมื่นวอนต้องไปซื้อไดโซะเท่านั้น
ในโสพันวอนได้สับ คือเลิศเกิน ในโซนี่คือทุกอย่างสามสิบป่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
หกสิบ สามสิบนั่นเลย ทุกบาททุกละทั้งร้านยี่สิบแล้ว
ไม่ก็คนไทยมันหกสิบไง
เริ่มต้นไง แต่งวันนี้เที่ยวพรุ่งนี้ เออชุดนี้สวยอ่ะเก็บไว้แล้วกัน
แรงจัง
เปลี่ยนชุดก่อนนะคิว
ทำไมนะ
มันสวยอ่ะ
ชุดเนี้ยเหรอ
อืม
แต่งให้รอคนมาชมเหรอ
อืม
เสร็จเสร็จเลิก กล้องกล้อง ถ่าย finish look ปึ๊บปั๊บ กล้องชาร์จแล้วปึ๊บ
ผมมันเด่อะ
กระจกเก็บ
ผมมันเด่ทำไงอ่ะ คิวกินคนละอันนะ
ติดสวยมาก
แล้วโอ๊ย คิว แล้วพอขายแล้วเดี๋ยวก็หาว่าไง ไม่ดูแล
สวยสวยไง
มันเป็นอะไรอ่ะ อยู่กันดีๆไม่ได้เลยเหรอ
ขอกินอันนี้ก่อนได้ปะ
ดอกไปตรงนู้นมันเกะกะ พี่มันไม่มีเดินก็จะมานั่งตรงทางที่มันแคบอ่ะจะตกก็มันจะตกเตียงแล้วเมื่อกี้
ไม่ต้อง
ที่มีตรงอื่นเราก็มีที่กว้างนี่แคบสุดในห้องมานั่งตรงนี้ทำไมเป็นไรอ่ะ
ไม่ต้อง โอ๊ยไม่ต้องกินอันนี้แล้วนะเครื่องดื่ม energy อะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันอาจไปเต้นกลางถนนมันเป็นข่าว
ที่มันแคบ
ถ้ากิน energy ไปแล้วหลอดไปเต้นกลางถนนนะมันเป็นข่าวนะแค่นี้มันก็ดีดไม่ไหว เดินไม่ได้นะ
คืองงแล้วกิน
อะไร
หยิบยัง
หยิบแล้ว
แล้วทิ้งไว้ในถุงของฉันทำไม
ทิ้งอะไรอ่ะ
เนี่ย
ฮะ วางไว้ก่อนยังไม่ได้หล่อนวางไว้ตรงนั้น บ่นเป็นแป้เลยอ่ะ
คือถ้าเป็นแม่คือคิวโดนยับพุ่งตรงไม่ได้ใจดีเท่ากับมาลาด้วยซ้ำ
อืมกำมะลาตีแทบตาย ไม่
ควร
ไม่คงไม่แขวน
นี่ขนาดตีแล้วยังไม่จำมาถึงขนาดนี้ โอ้ยที่สนิบใส่ผมไม่ไหนอ่ะ โอ้ยปวดหัว เอายาคลายกล้ามเนื้อมากินนี่คิว ไม่ไหวละ
บอก นี่ต้องกินข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวกัดกระเพาะ ไม่ให้กินจ้า เดี๋ยวเอาไปด้วย เดี๋ยวมันกัดกระเพาะหล่อนอีกก่อนต้องกินอะไรก่อนนี่หนูกินเพราะว่าหนูจะกินยาคลายกล้ามเนื้อนี่แหละ
เห็นแก่ตัวจริงๆกินคนเดียวทำอะไรคนเดียวหมดเลย
อ่าฮะ
โคแม่งเห็นแก่ตัว คือไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคิวจะเป็นคนเห็นแก่ตัวขนาดเนี้ย
ฟัง เลยเหรอ
เห็นแก่ตัวมากเอาตัวรอด
คนละครึ่งไหม
ไปเลยอยากไปไปคาเฟ่คิตตี้ก็ไปคนเดียวเถอะ
ได้ไรเว้ยมาด้วยกันนะเว้ย เรามาด้วยกันเราก็ไปด้วยกันสิไล่เราเว้ย
โอ้ยเจอสักที
สี่โมงแล้วยังไม่ได้ออกนะเว้ย ไม่คุ้มค่าตั๋วแล้วตอนเนี้ย เอาใครจะเอาหิมะมาทดแทนแล้วกัน เพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เห็นอีกไหม
คิวคิดดูฉันไปตั้งไกลฉันยังไม่ได้หิมะเลย
จริงๆคุ้มละคุ้มละ ค่าตั๋วสองหมื่นคุ้มละ ได้เห็นหิมะ แล้วเรานอนที่เหลือเรานอน คุ้มละ อุ๊ยอร่อยอ่ะ อะไรอ่ะ เขาปั้นรสอะไรอ่ะปลาเผาเหรอ เผ็ดจ้ะ เออเออ
ตั้งแต่มีแฟนยิ่งสวยกว่าเดิมเลยพี่ พูดกับพูด
เห็นไหมพี่เดียพูดเลยว่ากินท้องว่างปวดท้อง
พี่เดีย
หน่อยต้องกินอะไรก่อนมันยายาคลายกล้ามเนื้อมันแรง
พอไหมเนี่ย พี่เดียเข้าข้างคิวใช่ปะ
เดี๋ยวมันต้องกัดเพราะว่าหนูเคยกินตอนไม่กินข้าวมันกัดกระเพาะจริง ไม่เล่นนะคะ
หน่อย ทำไมพี่เดียเป็นอย่างเงี้ย ไม่กินแล้วไม่ต้องพกเผื่อๆด้วย
กินเถอะเดี๋ยวก็บ่น เอาดีๆกินมันเนี่ย แต่เอาจริงป่ะกินได้
ไม่กิน
เพราะว่านอร์ติสิกมาเบา
ไม่กิน
เอาเร็วๆ
ยังไม่กินตอนนี้
สวยฉ่ำทั้งคู่วันนี้เกาหลีหนาวมากพี่แอล
ใช่หรอ ใครบอก
หืมใครโทรมาได้เสียงสั่น
มีลิปสีสดๆอีกสักอันไหม เสร็จละ เสร็จจริงไม่เล้าหรือ นี่สีชมพู เนี่ยแล้วฉันก็เดินไปถามว่าทำยังไงให้ได้ถุงนี้ ตลกปะ ซื้อ โอเค ซื้อ วัน วัน อ๋อหนาวใช่ไหม นี่จ้า
อ๋อหนูไม่ได้เอานอร์ติสิกมาหนูเอาแค่โคลิแลกมา
ง่วงปะ
ไม่ง่วงแรงโคลิแลกอะ นอร์ติสิกกับเบา กินไปก็เท่านั้นแหละ เปลืองตับ
เขาบอกว่าหน้าคิวสวยมากงั้นงั้นละค่ะ
จริง สบู่ เอฟ สี่สิบห้า นะคะ tie-in หนึ่งก็ ขออนุญาต tie-in นะคะ หมดสัญญาแล้ว
นี่ทำให้อุ่น ฮะ
พี่แอลมาเจอวันไหนเนี่ย แอลลี่ไอคิวมารอบนี้ไอคิวไม่มาหาแอลลี่แล้วนะ รอบชายฉันแหละ ไปญี่ปุ่นแล้ว อย่าพูดชื่อแอปอื่นพี่บุ๋ม TikTok ไม่รักนะ เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงนอติดเลย เป็นไร มันชัดเกินอันเนี้ย
ถุงเท้าอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย ใส่คู่ใหม่ดีไหม หืม
พี่แก้มผมแต่งตัวเท่มากชีเพิ่งซื้อเมื่อวานยายแอล
ให้ฉันมาใส่สั้นเหมือนเธอก็ไม่ไหวหรอกนะ หนาวจะตาย
ก็
ถามจริง
ก็เลยใส่กระโปรงสั้นถุงน่องก็ไม่มี
เออตึกที่เราไปที่มันมีเคสไฟมันคือฮุนไดอะไรนะ เราไปอันนั้นไหม
มันไปมันคือลอตเต้ไม่ใช่หรอ
อ๋อลอตเต้ เออลอตเต้ลอตเต้ รอไหมไปด้วยกันหรือเปล่า ยังไงเล่าพูด
จะไปไหมจะได้รอ
เออ จะได้ทำตัวถูก ไม่ใช่มาเม้งกันไปเรื่อยไปเปื่อยเร็วๆ เท่ปะ คิวออกให้หน่อย โอ้ย
โอ้โห ใบมีดอยู่ไหนเนี่ย ไอคิวอยากได้รองเท้าใหม่เหมือนกันนะ แซมบ้าไม่น่าเอามาเลยติดสวยไง เลือกติดแซมบ้าไม่ควรเอามาใส่ต่างประเทศนะคะ
กระเป๋าไอ้นี่เราจ้างมาอีกไหมคะ กระเป๋าเดินทางอะ เอาไหม
เอ้าแล้วไปไหนแล้วว่าใบมีดอะ หมายถึงว่าชีจะเข้าอีกไหมอะเหรอ
เข้าอีกได้ไหม
ทำไมอะ
มันสนุกอะ ชอบขายในใหม่ๆอย่างนี้สนุกอะ คนดูก็สนุกปะ แต่ว่าเขาน่าจะซื้อแล้วแหละพอก่อน
อืมอืมแต่รอบสองเราก็จะไม่สนุกละ
จบ โอ้ย รุ่นเนี้ยเลิศเกินมันว้าวอะ คือเท่หมดยกเว้นอันนี้ออกก่อน
คือที่กันคิวไปไหนหรอ เอา เอาเจอแล้ว ที่กันคิ้วสารพัดอเนกประสงค์ปะ คมไม่ไหว
ว้าว วสัน ว้าว
ไหนเร็วอ่ะมา
อย่างเท่ เอาอะไร
ไปไปพรุ่งนี้เจอกันแอลลี่บอก แอลลี่ตอบไม่ตรงคำถาม แก้มบุ๋ม underscore M มา
คืออะไร
พี่มุกลาลิสา underscore M ไง alter ego มาก อ่ะ finish look หน่อยพูดกล้องไม่ต้องเสียบไมค์ละเราอยู่กันเงียบๆเราก็พูดถึงว่าหน้าฉ่ำวาวมาก หนึ่งสองห้า
Finish look นะคะ หน้าก็มีความฉ่ำวาวนี้แอบติดกิ๊บไว้ก่อนเพราะกำลังจะเดินออกจากห้องแล้วนะคะ
อุ๊ยแต่หน้าฉ่ำมากนะ
ใช่ไหมเปลี่ยนนะให้นอนก่อน
ผิวหน้าดีมาก อ่ะพูดก่อนเอาใหม่
ไม่ได้ไม่สำเร็จ ตั้งใจสิ ตั้งใจทำ
เอาใหม่อันนี้ไม่เอาละ
เออ
ลบไงอ่ะ
ลุกนะคะ หน้าก็มีความฉ่ำวาวนี้แอบติดกิ๊บไว้ก่อนเพราะกำลังจะ
พูดเสียงดีมาก delete เอาใหม่ finish look แล้วนะคะ day สองเดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวนะ
Finish look แล้วนะคะ day สองนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะเป็นแบบแนวแบบนี้หน่อย กลมกลืน
ไม่แต่หน้าหล่นฉ่ำจริงนะ cushion เนี้ย
ฉ่ำปะ
ดูดิ คือแบบมัน glow แบบ เหมือนคนเกาหลีจริงๆอ่ะ
อันยัง
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
ไปจ้า กระเป๋าสวยมากมีใครอยากได้ป่ะจะไปหอบหิ้วกลับบ้านให้หมดเลย จะหอบอันเนี้ยสวย
มีส่วนอันนี้อีก
เท่เห็นปะ
Alter Ego มาก
สวยมาก
ออกกบเหมือนเกาหลีมาก็เลย นี่คือ ยูนิฟอร์มทั้งหมดที่ได้มาจากเมื่อวาน ยกเว้นเสื้อคลุม
เออเสื้อคลุมซาร่า
เท่าไหร่คะเขาบอก
ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูก่อน ขอบวกด้วยได้ปะล่ะ
ได้สิ ไม่โหน้ำหนักกระเป๋าขนาดนี้
เฮ้ย อันนี้ยังไงเนี่ย อันนี้ต้องเอาออกป้าคิว มันทงเถงอะเฮ้ย คิว อันนี้ต้องเอาออกใช่ป่ะ
ใช่
ทำไงอะหน่อยอะ
มันดึงออกดิ
หรอ
ไม่ได้ค่าเงินเจแปนซะหน่อย อ่ะประมาณนี้ ได้ปะจำได้อยู่ ก็แบบไม่เกินพันอะถูกเข้าใจ
อันนี้มันเอาออกไม่ได้เหรอโอ๊ยอึดอัดแล้ววะ
หลักร้อย
ไม่ไม่ออกแล้วไปนอนเถอะคิวไป
จริงสี่โมงสาม
กินข้าวแล้วก็กลับมานอนไป พรุ่งนี้ค่อยตื่นเช้าใหม่
ใช้ cushion ดีเซ่ค่ะ
คิวมันล็อกอยู่อ่ะ คิวอันนี้มันล็อกอ่ะ
ไหนอะ
เขาเย็บล็อกไว้อีก คิวขอใบมีดหน่อย
จะไปล็อกเขาเสียดายของ
แล้วทำยังไง
ก็ใส่ไปถ้าอย่างนั้นมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น
มันรำคาญ
บ้า อย่าไปเสียของซาร่า
อ่ะแล้วทำไงไปออกมาทางนี้เหรอ
เออมันก็ใส่ไปคุมไปบ้าเขาไม่ได้เย็บติดง่ายๆนะเนี่ยชีจะไป หา ไหนเย็บติดสายเนี่ยเหรอ อุ้ย บ้า ชีเย็บจริงจังอยู่นะ
หรอ
เนี่ยดิ